บอกใจเจ้าว่าอ้ายคงบ่ลืมฝากเพลงนี้ลอยลงมา บอกใจเจ้าว่า อ้ายลืมบ่ลง ฝากให้รู้ว่ายังคิดถึงนะครับผมงานเพลงมวลจากลังซิ่งสตูดิโอ นะครับผมนะครับขอบคุณแฟนๆทางห้องส่งด้วยนะครับวันนี้นะครับโดนเทียร์พอกันนะพี่น้องน้องนะครับวันนี้นะครับต้องขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อบางครั้งบางเพลงอาเซียจัดให้บ่ได้ก็ขออภัยพี่น้องหลายๆเด้อนะฮะทางการลิขสิทธิ์กับพี่น้องดูแลกันครับผมนะครับกับทางอีซูซุคอนเน็กสาขาขอนแก่นนะครับผมทางสาขาเมืองพลของเรานะฮะเดี๋ยวมาฟังอีกสักเพลงหนึ่งนะครับผมนะครับเป็นเพลงของน้องไส้ งานเพลงอกหักมอบให้พิเศษกับวันเหงาๆนะครับผมนะครับ ฝนเทลงมาพี่น้องเบิดขึ้นเบิดมือครับผมนะครับเบียร์พร้อมพงษ์เดินทางมาจากกรุงเทพมหานครโอ้ยฝนตกแห้งครับพี่น้องนะไปโปรโมทเพลงใหม่นะครับผมนะครับสองเพลงนำกันตัวหนังสือบ่มีเสียงนะครับผมเผื่อที่ไปเบิ่งซีรีส์กันแล้วนะฮะก็ฝากติดตามผลงานเพลงกันน้ำแหน่นอนนะครับผมกับงานเพลงตัวหนังสือบ่มีเสียงครับผมวันนี้6 โมงแลงพี่น้องครับนะฮะอยากจะบอกข่าวดีกับพี่น้องเนาะนะครับผมวันนี้6 โมงแลงสิปล่อยเพลงซิงเกิลนะฮะสามารถติดตามได้ทางช่อง YouTube แกรมมี่โกลด์ Official นะครับผมกับงานเพลง Sunday
กดตรงที่ปักหมุดนะครับจะมีลิงก์ข้างล่างนะครับแล้วก็
นะฮะเดี๋ยววันนี้ร้องสดๆให้กันฟังเนาะนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาต
กดตรงลิงก์ได้เลยนะครับ
รายการ
มันจะไปที่
ไล่ไปเพื่อผลงานเพลงซะก่อนนะครับผมเดี๋ยวฝากกับคุณน้องเตยเนาะนะครับงานเพลงนี้นะครับผมกับงานเพลงของ
อีซู เมืองพลนะครับ
คุณหมอสมจิตบ่อทองนะครับผมเอาเพลงมาฝากครับ ฝากใจใส่ทานตะวัน นะเป็นงานรับมนต์พ่วงครับนะฝากพี่น้องในห้องส่งน้ำเด้อนะครับวันนี้ครับ
สวัสดี
ยังจำได้ไหม
ภาพชัดแต่เสียงไม่ชัด
ว่า ไปเคย
เสียงมันอยู่ตรงกับ
ครับเอาอีกจะผลงานก่อนล่ำซะก่อนเนาะนะ วันกันหน่อยๆครับวันนี้ครับ ดอกจานประหารใจครับผมนะครับ ในเวอร์ชันผลงานเพลงประกอบละครครับพี่น้อง ดอกจานบานแล้ว นา เดือนกุมภามีนาเมษายน คิดฮอดขวัญใจคนจน ที่เคยปีนต้นดอกจานหวานใจ ดอกจานบานเมื่อปีกลาง ที่ยังจำได้ใต้ต้น กระโดน สัญญา อยู่ข้างกอง น้ำตาจะหล่นคิดถึงคนรักเดิม ไปใส่ นอนวันน้องลา เจ้าบ่มาสัญญาเพิ่มเติม ดอกจานบานกลางทุ่งเดิมที่รอแค่เริ่มสบตาสำคัญ รำพันให้ละหัวใจคนเก่ารำพันให้ละหัวใจคนเก่าเลยมานั่งโศกเศร้าละคอยเจ้าอยู่นะเลี้ยวขึ้นฟ้ากี่ฟ้าเปลี่ยนเป็นลมหัวใจเคยลงทุนละมวยไปได้เฮ็ดจังไดหัวใจหัวแหงเฮ็ดจังไดหัวใจหัวแหงเห็นรถทางสีแดงย้ำเศร้าย้ำคำคิดถึงคำเอ่ยเบาของเจ้าสุยามเจ้าบอกเย้าถึงหักถึงห่วงเก็บดอกจานเป็นพวงมาส่งเธอมา มอบดอกไม้หัวใจซึ่งกัน เก็บดอกจานมันในสัญญา จากกระจันเรไรร้องมาไม้น้อยกลางนาช่องเป็น พยาน คำว่าคือรักบริสุทธิ์แล้วมาสะดุดหยุดลงตรงนั้น ที่กลางทุ่งดอกจานที่มารำพันเดียวได้รัก เจ้าดอกจานไปบ้านกลาง ไปบ้านในกรุงเสียแล้วละนอ กลายเป็นกุหลาบระดังใจผู้ใดนอ ทิ้งบนมอสอรอน้ำลา เจ้ามาท่าสัญญาหมองเก่ายังค่อยท่าละสัญญาหมองเก่าเห็นผู้สาวละวันแต่ใจนั้นพอสมหนีบ่พ้นกับความเก่าความหลังย้อนความหวังกับตั้งมาสั่งในใจอาย ปันใจไปให้ใครเขาครองปล่อยให้ทุ่งทองน้ำมองเป็นทุ่งแล้ว ถึงยามดอกจานสีแดง ใจสั่นแรงแกล้งทรมาน คอยวันละหลายปีผลผ่าน คอยวันละหลายปีผลผ่านดอกจานละบานแล้วอากาลนคือคนหักแล้วก็ห้ามบานกาบนใจพ่อแก่นจะรอให้น้องเป็นทางผ่านอดีตรักต้นจานสั่งหาง ก็อยากฟอนเพราะผู้ข้างหลัง สวัสดีครับเป็นหลังของทรงโอ้เป็นตาหักแห้งครับผมเนาะ วันนี้ฝนตกปล่อยๆครับผมนะครับบรรยากาศดีดีนะครับพี่น้องครับนะฮะฟังเพลงไปพร้อมครับผมนะครับผู้ใดลุกฟอนกับลุกไปน้ำเด้อพี่น้องเด้อนะครับถือว่าหมดสื่อโฮเซลไปน้ำกัน ไปมองใดครับผมเบียร์พร้อมพงษ์ไปมองใดโปรโมชั่นดีบ่หันแล้วพี่น้องครับผมนะฮะบ่ซื้อบ่ใดบ่ออกบ่ใดเนาะนะครับผมกับอีซูซุนะครับผมคอนเน็กทางขอนแก่นสาขาเมืองพลของเฮานะพี่น้องครับวันนี้มาบอกความสุขให้พี่น้องอยู่นี่ละเด้อนะครับผมผู้ใดอยากมาตอนนี้ก็ยังมาทันอยู่นะครับผมอยากรวมนะครับมวลสื่อโฮแซลน้ำกันหรือว่าสนใจรถอีซูซุนะครับผมอยากรวมจองรวมแจกไปน้ำกันวันนี้ก็เชิญเด้อนะครับผมพี่น้องทั้งบ้านนะครับหรือว่าพี่น้องนะครับผมอยากร่วมสนุกนะครับผมผ่านทางไลฟ์นะครับผมจะสามารถมาเบิ่งมาชมได้เลยนะครับผมเห็นแชร์ตรงนี้กันหน้าเพจ Facebook นะครับเห็นพี่น้องอยากให้พี่น้องแชร์หลายๆเนาะนะครับผมแชร์สิ่งดีๆให้กันปั่นสิ่งดีๆให้กันนะครับผมหน้าแฟนเพจนะครับผมทางคอนเน็กขอนแก่นของเราวันนี้นะฮะอยากให้พี่น้องแชร์ให้กันได้เบิ่งนะครับผมแชร์สิ่งดีๆให้กันแชร์ต่อๆกันไปเนาะแฟนๆนะครับผมเดี๋ยวมาบอกความสุขครับผมนะครับอีกจักหนึ่งก่อนล่ำซะก่อนนะครับผมก่อนที่จะมอบของรางวัลกันไปก็แชร์นะครับผมนะครับทางแฟนเพจให้เบียร์นะครับขอบคุณมากๆเอ้า ผู้ใดอยู่ในหัน
แดนเซอร์
แดนเซอร์ป่ะครับ
เห็นเจ้าถามหาแดนเซอร์ไหมเทา
โอ้คือหัวกะมา
โอ้ยกับติดอยู่ติดอยู่
ติดยังล่ะ
โนอิวรู้จักโนอิวไหม
อะไรเหรอ
โนไอไอก็ไม่รู้จักเหมือนกัน เออวันนี้มาแบบซิทคอมอีกแล้ว
มาแบบซิทคอมครับ
วันนี้มาแบบแดนเซอร์ เอาสิไปใส่บันนี่อ๋อ ว่าเป็นหนังแขกได้เท้า
เอากันนึกว่ามันว่าให้ยืนใส่เดี๋ยวนี้
เอายืนใจก็ได้ยืนในใจก็ได้ค่ะ
เอายืน จ้า
ตอนนี้ผู้ชม 377,900 คน
ปาโท 300,000บ่เอ่ย
ในไลฟ์อยู่ประมาณ 800 นอกนั้นกำลังมายังไม่ตื่น
อ๋อน้องกำลังมา
ติดโนอิวอยู่นะคะก็ดูแลสุขภาพด้วย
ครับผมโอ้ย
ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างฝนตกรถติดยังไง ดูแลสุขภาพบอกพี่น้องกันหน่อย
โอ้ยฝนตกรถติดครับผมพี่น้องครับนะฮะไปใส่มาใส่ระมัดระวังเดินนำทางอยู่โอ้ยเหลี่ยมยุบยับยุบยับครับพี่น้อง
เป็นยังไง จ้า อีหยังเหลี่ยม
นั่นแหละไฟวีบอวีบอกันนั่นแหละ
โอ้ยนึกว่าฟ้าเหลี่ยม
สัญญาณบดีพี่น้องครับผมนะครับขี่มาตั้งแต่เมื่อคืนนี่จนมา
จ้า เป็นยังไง
หอดชัยภูมิประมาณตี 5 6 โมงเช้าพอดี
ภาษาอีวันนี้
มาหอดชัยภูมิพอดีนี่
เราเลยเข่าสุราษฎร์ก่อน
บ่ทันได้เข้าสุรา
เดี๋ยวเราไปใส่ต่อ
กระตรงมานี่ล่ะตรงมานี่ล่ะตรงมาบอกความสู่พี่น้องนี่ล่ะอยู่คอนเน็กขอนแก่นสาขาพ้นนี่ล่ะ
อ๋อตรงมานี่ ค่ะ มาดูบออยู่นี่เคยมาบอครั้งแรกบอนี่
อยู่นี่บ่ครับ
ค่ะ
อยู่ชอรูมนี่จำได้ว่าบ่เคยมาแต่ว่าเคยทั่วไปข้างนอกแม่นครับผม
แล้วเข้าไป คล้องถมมา FC หลายไหนไหน FC พี่น้องน้องเบียร์หล่อไหมคะ แล้วท่านที่พูดอยู่ในใจถือว่าที่ไม่ได้ตอบอยู่ในใจ
เพิ่นว่ารอคือบ่ก็ว่ากัน
หล่อหูไม่ดีนะเราอะฮะหูไม่ดีซิงเกิลใหม่ล่าสุดฝากไว้หน่อยก่อนหน้านี้มือวันก่อนเฮาเฝ้ากันแล้วเพลงยังก่อนเนาะ
โอ้รอ โอ้บ่ดีปานใด ครับ เพลงอันตัวหนังสือบ่มีเสียงครับผม
ห้องจังไหนคือบ่มีเสียง
ตัวหนังสือที่บ่มีเสียงเฮ็ดใจอ้ายเจ็บทุกเปียงหูบ่ คนพิมพ์มาก็บ่เจ็บละเนาะ แต่คนอ่านทีละสิตายน้องรำคาญต้องการเลิกรา ก็มาบอกกันต่อหน้าก็ได้
สูงมากเลยนะคะ
คุณแล้วครับปลายเปล่าปลายตาล
ปา กับเพลงซิงเกิลใหม่ล่าสุดตัวหนังสือบ่มีเสียง
ครับผม ตัวหนังสือบ่มีเสียงครับผมเพิ่งปล่อยหมู่บ้านนี่เพิ่งปล่อยหมู่บ้าน
ปา ดเป็นยังไงบ้าง
กระแสตอบรับดีครับผมช่วงนี้กำลังสิทยอยไปหอด200,000ผ่านมาไม่ถึง24
ค่ะ
ชั่วโมง
อุ้ยขอบคุณมากขอบคุณแทนน้องชายด้วยนะคะ
ขอบคุณหลายๆขอบคุณ ครับผม
โอ้ตอนนี้มือนี่ปล่อยอีกแล้วสิปล่อยอีกแล้ว
เมื่อนี้ปล่อยอีกแล้วอีกหนึ่งซิงเกิล
ซิงเกิล
สร้างเดย์
สักเรียกว่ากันตีมาสนิทกับสิมาสร้าง
โอ้แมนสื่อซิงเกิลสื่อซิงเกิลเอ้ยสื่อซิงเกิล
เอาติเท้าโอ้ยเนาะเพลง
สร้างเดย์
ซังเดย์
แม่น
อยากฟังไหมคะหรือว่ามาเอามาฝากไหมหรือว่าวันนี้
เอามาฝากเอามาฝาก
เดี๋ยวช่วงหน้าเอามาฝากนะ
แม่นครับ
ได้เดี๋ยวช่วงนี้ให้น้องเบียร์ไปพักผ่อนสักครู่เดียว
ครับผม
ระหว่างนี้ไหนใครอยู่กับน้องเบียร์ก็ยั่วๆมาเลยมีของแจกพร้อมๆเธอมากับไมโครเวฟ 2 เครื่อง
ปาด
เครื่องชงกาแฟอีก1 เครื่อง
ครับผม
และก็ช่วงเครื่องชงกาแฟอีก1เครื่อง
อยากจะบอกแฟนๆว่าแบรนด์ทั้งนั้นเลย
แบรนด์ทั้งนั้นใครอยากได้อย่าเพิ่งไปไหนในช่วงท้ายกลับมาอีกสักครู่เดียวขอบคุณพร้อมๆค่ะ
แบรนด์ทั้งนั้นเลยชัวร์มาก ครับผม
เอาล่ะเดี๋ยวเราไม่เสียเวลาเราจะมาแจกของขวัญเลยแล้วกันนะคะที่รักขามาแล้วเดี๋ยวเรียกสามีก่อนนะคะเดี๋ยวเรียกสามีก่อนสักครู่หนึ่งค่ะเดี๋ยวฝากไว้ด้วยสำหรับ Isuzu Connect ขอนแก่นสาขาพลที่นี่จังหวัดขอนแก่นและก็อยู่บุตรเดียวนี่คืออำเภอพลค่ะทางเข้าออกสะดวกสบาย4เลนติดทั้งหมดนะคะติดถนน4เลนและช่วงนี้เหมือนกัน ระหว่างนี้เราจะมาแจกของมา เลือกมาเลยค่ะเอาของขวัญก่อนของขวัญก่อนเตรียมตัวปักหมุดนะคะพิมพ์คำว่าอีซูซุพลเดี๋ยวเราให้5ท่านเลยปักแบบรัวๆเอาของขวัญใช่เป็นกล่องทิชชู่สวยหรูเป็นกล่องผ้าเช็ดหน้าแล้วเอาโทรศัพท์เข้ามาด้วยสิพ่อมาโอเคพร้อมแล้วเดี๋ยวเราทำ มอบโชคให้กับทุกท่านค่ะมาอีซูซุพลพิมพ์มาค่ะอีซูซุพล5ท่านพิมพ์มาค่ะไม่เสียเวลาทุกท่านทุกท่านที่อยู่ในห้องส่งสามารถด้วยนะคะด้วยนะจ๊ะได้หมดจ้ะได้หมดนะจ๊ะท่านที่อยู่ในห้องส่งคือตอบแล้วรับไปได้เลยค่ะตอบแล้วรับไปได้เลยอีซูซุพลค่ะคุณพี่ขาแชร์ด้วยขึ้นแชร์แล้วเรียบร้อยอีซูซุพลขอชื่อค่ะอีซูซุพลขอชื่อเล่นตัวเองชื่อเล่นอะไรชื่อติ๊กค่ะโอ้ยมีสามีชื่อติ๊กด้วยแหละ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะอีซูซุพลตามด้วยชื่อเล่นมาเลยจากที่รัก5ท่านขอเป็นนี้เลยอย่างเงี้ย3อย่างเงี้ย2เนาะเดี๋ยวให้คุณพร้อมพงษ์เซ็นให้ด้วยกับมือนะคะเป็นของขวัญพร้อมลายเซ็นค่ะซึ่งลายเซ็นนี้ถ้าคุณเอาไปคุณจะเอาไปเบิกอะไรบ้าง คนละเบิกนะคะพร้อมแล้วอีซูซุพลตามด้วยชื่อเล่นค่ะพร้อมแล้วมาค่ะเดี๋ยวแอดมินทำการปักหมุดนะคะแอดมินทำการปักหมุดพร้อมแล้วระหว่างนี้แจกของเสร็จเราจะไปฟังเพลงกันต่ออีกยาว ไหนพี่ FC ที่เพิ่งมาสวัสดีค่ะ ทานอะไรหรือยังคะ ซิงเกิลของนักร้องวันนี้คือตัวหนังสือบ่มีเสียง FC กับบ่มีเสียงด้วยกันด้วยค่ะอย่าเอาให้ใจแตกสวัสดี ค่ะเดี๋ยวเราไปหาไหมบอลลูนเดี๋ยวเราไปหาหลายท่านดีไหมระหว่างนี้ หนึ่งท่านค่ะเมื่อกี้เมื่อสักครู่นี้ขออนุญาตก่อนนะคะทีมงานแคปก่อนพร้อมแล้ว ว่า อีซูซุพลคุณบอยได้ขวัญนี้ไปแคปค่ะ5 4 3 2 1ทักแอดนะคะทักแอดมินขอชื่อเบอร์โทรศัพท์และเรียบร้อยทักแอดมินเพจที่คุณกำลังรับชมอยู่ในขณะนี้นะคะท่านที่สองค่ะแอดมินพร้อมมาแล้วค่ะคุณพรทิพย์สุวรรณสุขค่ะอีซูซุพลคุณพรทิพย์ค่ะ5 4 3 2 1แคปนะคะท่านที่สามค่ะถือว่าเป็นของชำร่วยในงานแต่งของเราสองคนแล้วกันนะคะ จะไม่แต่งหรอ แต่งไหม ไม่เป็นไรถ้าเกิดว่าตัวเองรักเขาเขาจะเงินแต่งตัวเอง ที่บ้านมีหมู ตัวหมูหัน ตัวเดียวก็พอได้ไหม ได้นะคุยแล้วนะคุยแล้วพร้อมแล้วยินดีด้วยกับคุณหนูนาอีซูซุพลค่ะ สามแล้วค่ะเดี๋ยวแคปก่อน5 4 3 2 1โอเค มากันต่อท่านที่สี่นะที่รักแอดมินของเราหนีนี่ไงไม่รู้แอบอยู่ บอกพี่ปอมาพี่ปอมาดีใจมากดีใจไม่ใช่ว่าพี่ปอมาทำงานนะจะได้ตามค่าแชร์ที่ฝากกันไว้ครั้งที่แล้วมาแล้วค่ะคุณปอยนะคะแคปนะคะคุณปอยแคปทักแอดมินนะคะทักแอดมินนะคะบางท่านแคปแล้วทักปอดีว่าค่ะ ทักแอดมินเพจนะคุณปอยอีซูซุพลแคปค่ะ5 4 3 2 1ค่ะกระพร้อมลายเซ็น เป็นลายเซ็นของติ๊กเอง <laughs> เดี๋ยวเราให้ทุกท่านที่อยู่ที่นี่ด้วยมีใครดูไลฟ์สดอยู่ในขณะนี้ส่งบ้างคะขอดูโทรศัพท์หน่อยมีไหมมีไหมไปบอลลูนเดี๋ยวแม่พาไปดูกันมาติ๊ก มาแจก ของขวัญกันหน่อยนะคะไม่เป็นไรเดี๋ยว คุณพี่คะ ไหนดูก่อน ดูอะไรคะชัดไหมบอกว่ารักหรือเปล่ายังหาไม่เจอเอาเดี๋ยวทีมงานเข้าเช้าดู สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมา ชื่ออะไรคะ ชื่อเล่นจริงเขามุกไหมเนี่ยลูกค้ามุกไหมคะเนี่ย มุกไหมคะ
นิ่ม
คุณนิ่มก็คุณนิ่มคุณนิ่มสวัสดีค่ะวันนี้พบคุณพ่อคุณป๋ามาออกรถกี่คันคะเนี่ย
หนึ่งคัน
เอาหนึ่งคันเองเหรอ เอาชอบสีอะไรเนี่ยมองกล้องซิดูตัวเองในกล้องซิชอบสีอะไรคะ
ขาวค่ะ
สีขาวเหลี่ยมไหมคะ ทำไมติ๊ก สวยชุดนะ แบบนี้ได้ไหมคะ ไม่ได้เหรอคะรถวันนี้ ให้ไปด้วยกับล้ออะไหล่อีกหนึ่งวงนะเอาไหม เอาหมดนะคะโอเค เอายืนให้หน่อยยืนให้หน่อยมาตอนนี้ออกกล้องแล้วมายืนให้หน่อยมา ค่ะ มาอวยพรให้เราหน่อยได้ไหมคะกับอีซูซุคนในครั้งนี้ เป็นชาว